สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานอีกแล้ว โอ้ย ใครคือหัวยุ่งหัวหยองแท้ คือตื่นเช้ามาแล้วกะเฮ็ดเวียกแล้วล้างหน้าแล้วก็ฟ้าวมานาเนาะ คือบ่ทันได้หวีผม ผมนี่บ่ดีประมาณ 3 ปีมาละ โอ้ย ไม่ใช่ คือมื้อนี้น้องตุ๊กจะมาเสียหญ้าไฮ่อีกแล้วทุกคน จ้างคนมาเสียหญ้าไฮ่เนาะ ก่อนที่เราจะไปเสียหญ้าไฮ่ น้องตุ๊กก็จะต้องไปเก็บใบยอดมันต้นก่อน เพราะว่าเราจะเก็บยอดมันต้นมาต้ม เพราะว่ามื้อนี้แม่น้องตุ๊กจ้างคนมา คือการที่เราจ้างคนมาเสียหญ้าไฮ่นี้ <coughs> เราก็จะต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนาะ เลี้ยงข้าวตอนเช้าแล้วก็ตอนสวย ตอนเช้านี้แม่น้องตุ๊กเอ็ดเอาะไก่กินเนาะ แล้วเราจะมาเก็บยอดมันต้นที่น้องตุ๊กปลูกไว้ เอ้ย ไม่ใช่เราปลูก แม่ปลูกไว้เนาะ หาจะมาเก็บผักมันต้นที่แม่ปลูกไว้ไปต้มท่า ซึ่งตอนนี้น้องตุ๊กมา พ่อน้องตุ๊กปกติแล้วก็มานอนอยู่นาตลอดแล้วเนาะ แล้วอ้ายน้องตุ๊กก็มาส่งน้องตุ๊กก่อน แล้วไปฮับแม่อีกเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าทุกคน แทมๆ อู้ งามอีหลี ฝนตกหากะเช้าเมื่อกี้ทุกคน คือรู้สึกว่าท้องฟ้าฝนมันน่าจะตกอีกแล้วเนาะ ถ้าฝนตกนี่มันจะเสียหญ้าไฮ่ยากเด้ทุกคน นี่เนาะ ไฮ่เขียวงาม ใหญ่เลยเนาะ ถ้าฝนตกนี่เสียหญ้าไฮ่ยาก เพราะว่ามันจะติดจกติดเสียม ไปทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ต้นมันต้นกันเลย ก็มาถึงกกสาลีที่น้องตุ๊กก็ไปอู้มาปลูกตอนนั้นแล้วเนาะนี่ ตอนนี้มันขึ้นเท่านี้ละ นี่ เราจะไม่เหยียบมันนะคะ อันนี้คือดอกข่าเนาะ คิดว่าจะเก็บดอกข่าไปแดกเพื่อว่ามีคนอยากจะกลับ นี่ก็คือต้นบักนัด ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมง น่าจะ 7 โมงละ อากาศยังเช้าอยู่เลยทุกคน มาไฮ่มานาตลอดเนาะช่วงนี้ นี่ผักมันต้น ธรรมชาติงามอีหลีทุกคน กะแวะ กะแวะ เนาะ เก็บเอาไปต้มกับ ปลูกเองนะคะ ยอดมันใหญ่มาก งามมากเลยทุกคน ธรรมชาติ จ้า อือหือ หาก่อนนะคะ เราจะต้องเอายอดใหญ่ๆอู้ทางนี้ก็มีลืมเห็น น้องตุ๊กมักจะเอาบรรยากาศงามๆแบบนี้มาฝากทุกคนตลอด ถ้าทุกคน ชอบดูน้องตุ๊ก เดี๋ยวจะมาเก็บดอกข่าเนี่ยทุกคน เพื่อว่า จะมีคนกลับนี่ แทม แล้วจะเป็นผีป่านะคะวันนี้ เป็นผีป่า1 วันค่ะ โอ้ยไม่ใช่ ทุกคนคือกินข้าวแล้วเมื่อกี้ดีเนาะทุกคนคือ ที่แรกนึกว่าจะได้คนมาหลายคนเนาะนึกว่าแม่ตุกจ้างมาหลายว่าจะไปบอกคนมาหลายคน แต่ว่าเพิ่นกลับบ่มาเนาะเพิ่นไปเสียหญ้าให้เอ้ย เพิ่นไปจ้างดำนาที่อื่นก็คือไปเหมานานั่นเอง เพิ่นก็เลยบ่ได้มา เสียหญ้าให้ก็เลยได้แต่คนเดียวโห งานหนักงานเข้าอีกแล้วเรา จะเสร็จก็ไม่เสร็จนะคะ ได้คนเดียวคนเดิม คนเมื่อก่อนที่เคยมาเสียหญ้าให้ ด้วย ยาดำแม่ทุกคน อ๋อ กลัวดำนะคะ ก็ไม่สวย ฮ่า ไม่เด ยังบ่ทันได้เสียซับเมื่อยไปก่อนละ <laughs> บรรยากาศโคตรดีเลย เขาให้ก็โคตรงามเลย นี่นะคะ เสียงน้ำสารดังๆรู้สึกว่าฝนจะตกอีกแล้วเนาะ นี่ และนี่ก็คือวิธีการรับ ว่าต้องเซ็ตก่อนอีกนะ
เช็ดเทเช็ดขี้ดินกับเขาดี ใครแต่ว่าเสียอะไรมันขึ้นเลยดิ
มีคนคิดถึง วันนี้แม่เป็นทหารมาเนี่ย <laughs> สู้รบในกลางไห้ <laughs>
คือนั่นเองคือตายนะ
คือว่าเฮ้ยนั่นแห้งอันตรายมาก เข้ากะสิตายยากกะสิท่วมหมดเลย แม่เข้าอันเธอนี่มันเข้าเด้อแม่ เข้าให้ใส่จะเข้านี่
โอเค
เขาแพ้กับเขาอันเด้อ
เทกับข้าวนอนยา
ทุกคนเข้าให้น้องตุ๊กนี่จะใส่เข้าแพ้กับข้าวนอนนาแล้วข้าวกล้าได้ไหม
เขา450 ปี
เขานั่นวะ เขา450 ปีโอ้ my god มีข้าวแบบนี้ด้วย นี่ อันนี้เนาะเป็นข้าวนอนนา อันนี้ข้าวแพ้อันนี้เนาะข้าวนอนนาจะเขียวๆอยู่พุ่น ข้าวแพ้จะออกเรื่องๆนิดนึง
เพราะว่าเสียยาบ่ทัน
เออเสียยาวประทาน นี่ทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นมาเสาสวยแล้วเนาะเพราะว่าเสียดายน้อยนึง
ก้าเข้ากับงามแบบนี้แหละ
สี่คนเนาะเสีย ตายน้องตุกแด ทุกคนบนฟ้า น่ากลัวมาก แบบว่ามันมืดมากเลยอะไม่เห็นหน้าสวยเราเลยอะปึ้ง อ๋อ น้องตุ๊กนี่ก็แบบว่าเป็นคนที่แบบหลงตัวเองฮะในหนึ่งเนาะก็ไม่หลง
อ๋อแม่
ทุกคนอันนี้คือแม่น้องตุ๊กได้เฮต้าเพราะแม่มื้อเช้าแม่เป็นลอซองเฮต้าเนาะนี่ ได้น้อยหนึ่ง
โอ้ยแท้
น้อยแท้ๆแล้วก็เน่าเนี่ย ดิแม่แก้วกินได้ไหมเนาะ
พาวห่างอยู่นี่นิดเดียว
ไอ้ตุ๊กกะสิเมื่อ ค่ะทุกคนตอนนี้คือฝนตกเนาะ ห้องตู้ว่าจะคิดอย่างแต่ว่าฝนตกก้อนก็เลย
แล้ว
คิดแล้วล่ะ ฝนตกถึก ฝนตกใส่เนาะแม่กุ๊กกิ๊กน่าจะลาดเลยแหละ เพราะว่าแม่กุ๊กกิ๊กหากันแล้วหากันคิดแล้วแล้วก็ฝนมาเลยเนาะ กุ๊กกิ๊กบ่ได้มานากุ๊กกิ๊กบ่สบายกุ๊กกิ๊กได้อยู่เหือน ตาก กินข้าวแล้วแล้วก็จะไปกินมักตองเนาะสมมักตองนี่เอาสุกแล้ววะ แกงผักใส่ แกงผักใส่เป็ดโอ้ยแกงเป็ดใส่ผัก แล้วก็ พอเป็ดอย่างมื้อเช้าหน่อยนึงแกงผักทุกคนตอนนี้คือสภาพของคน เพิ่งตื่นนอนมานะคะ ดูจากทรงผมได้เลยค่ะ อยู่กับเด็กเกอร์สองคน เพราะว่า พ่อขี้อยากแล้วฟ้าแดดให้ค่าเลย ยังนอนอยู่เลยแต่ว่าตื่นน้อยตื่นไทเกอร์เนาะ จะมากินบักตองให้มัน เชิญตาซะหน่อย กินอะไรไทเกอร์ ไอ้กินบ่ ไอ้ตุ๊กปองให้เนาะ สักครู่ เดี๋ยวจะมาปอกบักตองกินทุกคนคือตำเจียแล้วเนาะนี่ ว้ายเผ็ดจริงๆแดงเครือบเลยนะคะ นี่ทุกคนตอนนี้ยังตุ๊บป้องมังตองแล้วอ๋อ ใช่บ่ ใจง่ายใจง่าย เรากับน้องไทเกอร์ทุกคนอยู่สองคนบ่มีใครลมนำ โอ้ยตาย เบิ่งจากสีแจ้วหอแบบ แดงห้าเลยเนาะ แดงคือมาก มา ลองกินกันดูเลย พากันตื่นนอนแบบยังส่วงอยากนอนอยู่เนาะนี่ ก็ อ๋อทุกคน ไม่ไหว <coughs> สมัครเจียว โอ้ยดังเหลือเกินเสียงไฮเกอร์ โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอเจอไว้เพียงเท่านี้เด้อ รู้สึกว่าจะเจ็บท้องแล้วเนาะ แบบ หาเติมน้ำมันแล้วมากินเพชรที่ใส่ส้มๆที่ใส่แล้ว ตาสว่างขึ้นมากเลยค่ะ มันนี้กะน้องตุ๊กก็ได้มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆแล้วก็ถ่ายตอนเสียงยาให้แล้วก็กินส้มให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ถ้าให้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ้ยคลิปต่อไปเด้อ ให้จนแบบว่า น้ำลาย ไหลนะ ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคน บ๊ายบาย